สวัสดีครับพบกับ Lenogamer นะครับ ตอนนี้เราจะมาสอนทำประตู ประตูอะไรไม่รู้นะครับ อย่างเจ๋งเลยนะครับ มาดูเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เซิร์ฟกับผมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็วางบล็อกหนึ่งบล็อกเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ต่อสาย redstone มาประมาณ ห้าช่องครับ ต่อมาแล้วเราก็ทำเลี้ยวกลับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ต่อประมาณสี่ช่องนะครับ พอต่อมาแล้ว ก็ใส่ redstone torch ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วอีกตรงนึงก็ อย่างนี้เลยนะครับ ต่อมา แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ เอา ตรงพวกนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่ประตูเลยนะครับเห็นไหมครับประตูมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับประตูก็เป็นอย่างนี้ แต่เราก็ต้องปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ประโยชน์มันก็คือ เรายิ่งวางบล็อกเรายิ่งวางบล็อกมันยิ่งสั่นนะครับ ตรงนี้ให้เรายิ่งสั่นลงมันนะครับ พอเราหยุดวางมันพอเราหยุดวางมันก็เลิกนะครับหายนะครับ เห็นไหมครับวางบล็อกมันก็เป็นอย่างนี้อ่าอยากนอนแล้วมืดแล้ว โอ้อีกอีกนิดเดียวนะครับ นอนแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วก็กลับมาไว้อย่างนี้ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะครับ หรือว่าเรา หรือว่าเราจะย้ายที่ก็ได้นะครับ จำใจท่านเลย ถ้าย้ายที่ผมก็จะลองทำให้ดูครับ เห็นไหมครับมันเป็นเองนะครับไม่ต้องทำอะไรมัน เราวางบล็อกเฉยๆมันก็เป็นเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราจะตีอะไรมันมันก็สั่นอย่างนั้นแหละครับมันก็ไม่สด มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ เราเลยนะครับ
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่าน
ตรงนี้ก็สามารถต่อขึ้นได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ นะ มาอย่างนี้ครับ โอ้ ประตูแบบเท่ๆนะครับบ้านจะปิดบ้านแบบเท่ๆเราก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ผลนะครับ นี่นะครับข้างในเราก็เป็นสามารถเป็นบ้านได้นะครับ นะครับ
หากมี
อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ มันอยากเจ๋งไงครับเราเปิดนะครับ เราจะไปทำที่ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ้าว ไม่ทำก็ได้เลยนะครับ ก็จะทำอะไรก็ได้นะครับตามใจชอบหรือจะทำบ้านอะไรก็ได้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สับตะไคร้ด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมกดซับตะไคร้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กัก